สวัสดีค่ะ อิสานบ้านสาวเฉิ่มค่ะพี่น้อง
ครับ สวัสดีครับ บ่าวดำครับ
บ่รู้ว่าปลาสิกินหรือเปล่าเด้อค่ะ เพราะว่าฤดูนี้บักตะกบนะมึงดู สุกเต็มต้นเลยค่ะ
พี่เด้
พอเป็นสุกหลายๆ แม่นบ่ มันก็สิหล่นลงไปน้ำหลาย ปลาก็จะรู้สึกอิ่ม มา เอามาลองมึงดู หาปลามากินแลงกันนะมื้อนี้นะ เบิ่งพี่น้อง
ไปแล้ว
เอาแล้ว เอาแล้ว
เอาแล้ว เอาแล้ว เอาแล้ว โอ้ย หล่อน
หล่อน หล่อนกระปิน
โอ้
อุ้ย
ตะกบหลาย ตะกบหลาย
กบหลาย บ่ต้องย่านเงียเมิดมื้อเนี่ย
บ่ต้องติงน้ำมันนะ
เออ เตรียมกะละมังมาโลดพี่น้อง เอาจักตัว
เอาเลย
ไม่สมปะ
สม เดี๋ยวเขาเหลืออยู่ เอามานึ่งมาทอดมาปิ้งกัน ไปอีกแล้ว
มันก็เลยจะตัว แปลกบ่พี่น้อง ปกติมันเอากุ้งเอาเข่ามันบ่ อยู่นานี่เอามาตะกบรถค่ะ เอาตะกบเป็นเหยื่อไปเลย หรือว่ามันฮอดพื้นแล้วเด็เถอะ มันอาจจะแม่นนะ ซาเลิกๆ แล้วเนาะ เบ็ดมันขีดกระหลึมมันก็เลยเห็น ว้าย
มันไปแล้วบ่
ใส่รู้นี่บ่ได้นี่ ฉันบอกเธอแล้ว
โอ้ ตัวงาม
เธอว่าเผลอจังหวะ ฉันบอกเธอแล้วเด้ เห็นบ่บัดเดี๋ยวพี่น้อง
มาแล้ว
ไอ้ผู้ดำบอก ห้องใส่อยู่มึงนึงนี่ บอกว่าอย่าเผลอ คันเอาลงไปเพิ่นรีบโลด คันจะกินไหนเห็นบ่
เดี๋ยวยก
หนึ่งตัวละค่ะ หนึ่งแต้มนี่พี่น้อง
โอ้
ดู ปลาครับ งามบ่ค่ะ
งามครับ
แซ่บอีกเด้
อ้าว
โอ้ย
โอ้ ตัวงามเว้ย
งามเนาะ กำลังงาม 3 ตัวโล ประมาณ 3 ตัวโลนี่พี่น้อง ซ้ำนี่ ขายง่ายพร้อม ซ้ำนี่ หมากมือเหงื่อมาอีกกันนะค่ะ เดี๋ยวไปเก็บเหงื่ออีกกัน
หนึ่งแดง เพราะว่าหนึ่งแดงมันหล่น มันเคยได้กิน
เออเหรอ ว้าย หลายเหงื่อ คนก็กินไปนำ คนกับปลาก็กินนำกัน เธอหาเบิ่งจังมาเถอะ หันเผลอบึดเดียวนะ คันโตสิกินน่ะ กินวุบเดียวลงไปนะ ดูดจูบไปละแม่นโลด สุกเต็มต้นพุ่นไปแล้วเนาะ เพราะปลาอิ่มอยู่นี่เนี่ย
ตัวอีกตัวตอนแล้วครับ หล่อนแล้ว
โอ้ย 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 มันโดนแล้วจะมากิน
มาถือครับ
โอ้ จุ่มแล้วน่ะเนาะ
เป็นไง
คือจังจะกินตัวเดียวนี่ล่ะ เบ็ดพ่อปู่แล้วดวงใหญ่เบิ่งแน่ โคโลอยู่ <laughs> ไอ้ตึกบ่ได้แหละกะโทษเบ็ดนี่มันดวงใหญ่อีหลีเนาะ ปลามันก็เห็น คันสมมุติว่าเบ็ดเฮาน่ะดวงบ่อันนั้นหลายน่ะ อันหยังก็ ดวงบ่ใหญ่หลายน่ะ มันกินดีดีนี่น่ะ หมากตะกบน่ะ เด้ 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 แม่เอาแม่ เอาแม่ แม่ แม่
มิดจีรี
สงสัยจะได้อันเดียว หรือว่ามันอันอิ่มละบู จังหวะสดๆ ว่ามันอิ่มละ เพราะว่าเดี๋ยวนี้หมากตะกบน่ะเกิดเต็มต้นพี่น้อง แล้วล้นหมดมื้อหมดเว็นเนาะ
แม่น
ไป ไป เก็บซะ อย่าพาพี่น้องเลาะเก็บผักเมือบ้านเฮา
มาครับ
ต้งละต้นนี้นะบัม พาพี่น้องมาเก็บผักขี้เหล็กเมือไว้แกงกันค่ะ
ช่วงกำลังปงครับ
ช่วงกำลังเพิ่นแตกยอดแล้วล่ะ ส่วนหลายน่ะเนาะ แตกยอดแตกหยังล่ะ เก็บนำข้างทางไปนำค่ะ คือน้ำแม่ป้า จะเริ่มปงแล้ว ต้องได้ใส่กระสอบ วันนี้เก็บรอบนึง รอบนึง นี่ แล้วเสร็จมันอันผักขี้เหล็กมันเหนียว ได้เก็บเมือสิเลย เอาค่อยเมือรีเอา บ่ได้เอาหมดดอก เก็บเมือเป็นกระสอบก็ได้หน่อยเดียวนึง เก็บอย่างรวดเร็วเด้ เพราะค่อยบ่ได้คอยเก็บ มันคอยเก็บก็เก็บเอาแต่ยอดไถอยู่ อันนี้เขาเก็บอย่างรวดเร็ว
ดอกแคขาว
ไป
นี่
เออ นี่นะมาเอาไปแกงนี่ นี่อยู่นาเฮาเองเนาะค่ะพี่น้อง
โอ้ ละหว่านแหได้บ่เนี่ย
โอ้ เพิ่นหว่านแหหลายอยู่ซั่นเนาะ
ทักมองละหว่านแห
ลุงอมบ่
บ่ ตานั่นล่ะ
เออ บางทีเพิ่นก็มาหว่านแหเอาหอยเด้ อ๋อ ปงอยู่รอบเนี่ย เริ่มปงแล้วจ้ะ มาปงจ้ะ
ปงหลายอยู่พุ่น เทิงพุ่น
งานต้นตั้มเนี่ยนะ กำลังถอดยอดงามๆ เนี่ย โอ้ โอ้ มดแดง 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 เออ เอาฝากไว้เนี่ย
กระสอบดิ
มาเริ่มมีหลายแล้วหนอง เป็นน้อยมันจะเป็นหนองแหน่ด้วย เพิ่นบ่ลืม นี่แม่ปงแน่ ยังหายาก ยามฝนกับบ่อึดดอกแต่ว่ายามนี่มันหายาก สูงๆพุ่นน่ะไปกับต้นไม้ซะเนาะ
นะครับ
หลายอยู่ดอกบ่อึดดอก ต้นละหาหาหานี่นะ กำลังแตกสุดทวดอยู่เถอะ
พอลงมาเลย หนังงาม
เบิ่งมาเอาชีวิตได้ เอาเบิ่ง
พูดดิ อ่อน
บ่ได้เกี่ยวบ่ได้แก่บ่ได้อ่อนเด้เอาต้องหักไปก่อนใส่กระสอบนะโอ้ยคอยจะไปเห็นบ่เนี่ย
กระสอบ งาม
เหนียวเนี่ย
มีดดิ
มีจังไดล่ะมือหนึ่งก็จับไป
เราเก็บไปพี่น้อง ส่งไปกินง่ายยากเติบครับ
แมน ต้นบางต้นเพิ่นก็ยังบ่ปงเพราะว่ามันยามแล้ง ดูไป ดูเหมือนว่าเป็นแนวที่กินง่ายเด้ที่เราจะมาเก็บอยู่นี่เพราะว่าอย่างนี้บางเทื่อก็เป็นรายได้เฮาเนาะ แต่ว่าเฮาก็ไปหาเครื่องอีกพุ่นนะเครื่องมันที่ว่าจะต้องมาแกงใส่กันไงให้มันแซ่บนะ มันเป็นเรื่องยังไง ต่ออยู่ในนั้นเอ้ยกำลังแตกยอดออกมาจากต้น จวดทวดอยู่
แต่เขาไปยาก
บ่มันเอาไปยังบ่ได้ดอกมันน้อย มันแล้วไปงาน
นี่งานลุม
มาสิมาเก็บผักขี้เหล็กสิหักเอาที่เกแล้ว หัวเพิ่นว่าเก็บมาหยังจังว่ามันหักยาก หลายอยู่พุ่นน่ะเห็นบ่ น้ำนี่อดบ่ได้
ต้มเป็นยอดเลย
เป็นยอดรสอ่อนๆ ไปแบบต้นข้างหน้าอีกนะคะ
นะครับ
หลายหลาย
หมดตัวนี้
น้ำงาเดียว
อือหือ
งาม
เต็มสอบครับเบอร์หนึ่ง <laughs> ไปเราเอาไปต่อครับ
เนี่ยต้นพริกกระลายอยู่
โอ้
วิธีเก็บให้รวดเร็ว นี่เลย งากับเฮ็ดปุ๋ย เดี๋ยวไหลก็ไม่อะไรเอาย้อนเอางามากินแล้วนะ เฮงเด็ดเฮงแตกแล้วพี่น้องเด้อ เมื่อมันจะสิไปเด็ดออกนี่ คือเป็นเขาเด็ดมันออกเลยมันแตกดี
นี่ครับไป
งั้นลงไป แตกไปหมดละ เด้เห็นปะแตกยอดไปหมดละผักขี้เหล็กนี่ก็เป็นผักโบราณ ผักพื้นบ้านเฮามีรสชาติขมค่ะแต่ว่าเอาไปต้มให้จืด ผู้ลางคนก็บ่ต้มจืดดอกค่ะผู้ลางคนก็แกงขมๆค่อยแซ่บเนาะเพิ่นมักขม ผู้เพิ่นมักขม ผู้ใดบ่มักขมก็ต้มให้จืด ผู้ใดมักขมแน่กะ พี่น้อง ดู เอาไปฮอดงาฮอดขน
เขาหักไง
มันเป็นเจ็บมือตาย พูดนะ
ครับ น้ำ
หนามไก่ให้ มันก็ซื้อกับภรรยาละ ขนาดไก่ยังให้เลย
คนอยากทำไหนตี
ออกทุกโป๊ะออกทุกอันนั้นเลยดินะส่วนหลายซ้ำๆมันก็บ่ค่อยเหลือเนาะว่าเพิ่นก็มาเก็บเพื่อกันพี่น้อง หลายอยู่ บางต้นก็ยังมีเกียอยู่
เลาะไปน้ำคุณน้องไป
ไป
ไปครับ งามอยู่นี่
เนี่ย เย็ดดุ อ่อนดีแฮะ นี่มันอ่อน ต้นใหญ่อยู่ต้นนี้เพิ่นล้มเนาะ
ล่มหรือมันหัก
เพิ่นต้องหารไว้
ไปครับ
เล็กแดงแกงแซ่บ เล็กขาวแกงแซ่บ เนี่ยถือว่าเริ่มแตกแล้วไม่ได้เกี่ยวกับต่ำเลยเนี่ย แตกยอดไม้แล้ว เสร็จละ นี่เสร็จละดูอ๋อ มันยังไม่ได้เป็นใบเนาะ
กำลังงามตี
เต็มอยู่ จากอยู่เลยเนี่ย กำลังยอดอ่อนๆ นี่มันงานนี่ปะ งานนี้ก็ยังไม่แม่นเลยก็เป็นงานทั้ง โอ้ยลง
ลงมา
ลายอยู่แต่ออกมืดเลย นี่คือว่ากิ่งบ่ใหญ่ค่ะ กิ่งบ่ใหญ่เวลาเอาไปรีก็ได้หน่อย มันกิ่งใหญ่กันบุดเดียว รีบุดเดียวก็ได้หลาย คุณนะ งานมันสูงเนาะ
ไปครับ
ไป หาต้นเอาง่ายๆ เอ๊ะอยู่พี่น้อง มีทุกต้นอยู่ดอกมันเนี่ย แต่ว่าจะหาต้นใดที่ยอดอวดตัวเนี่ย อวดตัวมันก็ค่อยได้หลายเร็ว นี่มาต้นน้อยๆงามอยู่ ตัวนี้ก็ออกยอดออกยังหมดแล้วล่ะ ไม่เห็นเลยนะ ตามที่ อยู่พี่หลายเนี่ยบาง นี่นะหนองนี่มันก็บ่เปิดโอ้ มันเป็นหนองน้อยๆตัวเนี่ยบำ
ไงอยู่แล้ว นี่ป่ะ
พูดน่ะ
ปลาบ่แม่แบบนี้เนาะ
ป่าธรรมชาติพวกปลาขาวปลาหยังนี่แล้ว เป็นตะเปิดอยู่ มันกว้างนะลงแหโลด
แม่น ลงแหย่างรถตึกรถ
แม่น
100เบิดมือบ่
บ่ดีรับแต่สะดุ้งนะ บ่ต้องมีอะบ่ต้องมีขาตั้งหยัง บัดละร้อย สะดุ้งบ่เกิน10 ศอกเนาะ โอ้เป็นตาโอ้สิบ่5-6 ไร่อยู่บ่นี่
มีอยู่พูดแล้วประมาณ
บ้านเธอคือบ่เอาเงินหาเงินเขาหมู่บ้านมา ป่าก็บ่ได้หมดน่ะเพิ่นมายกน่ะเนาะ
อืม
อันนี้ยามน้ำขึ้นน้ำลงเพิ่นก็มาคือเก้าหนองนี่น่ะ เพราะมันเป็นทางน้ำอยู่ เนี่ยช่วงหน้าแล้งสินะ เป็นตาอันนั่นนี่ หรือว่าล่ะบ้านเธอเพิ่นบ่อึดป่าดอก เหมือนเขาหมู่บ้าน เขากีได้กระไรแล้วล่ะ มันแต่ว่าต้องเอาไปหลายนี่
ไป
เพราะว่าเราจะทำการใหญ่เราต้องเอาไปเยอะหน่อย บุญพระเวทบ้านบงนี่น่ะเนาะมื้อนี้
ตึมๆอยู่ติ
ตึมๆอยู่ค่ะหมู่กับสวนอยู่บ่ได้ไปดอก พาเฮ็ดปลาแดกซอยแม่แล้วเราก็เลยซื้อปุ๋ยมาไว้ สวนปะปูบ้านเขาแล้วว่าบ่บ้านดอกมื้อนี่ซั่น เลยถาบ้านมื้ออื่นตัว เขาก็ เก็บผักขี้เหล็กมื้อ
ไป
น้อยงามบัดนี้ น้อยโป่งงาม
พุ่นเธอฟังปลาหน่อยนะบอกฟังยี่บอลอยู่พุ่นนี่หั่น
มันต้องมีเลย ยามน้ำขึ้นได้เห็นบ่ น้อยงามพี่น้องน้อยงามต้นเอาอยู่ หักไว้
สูงอะไรเป็นหน่อยยากเป็นโป่งลุม
นี่ล่ะมันก็มาตัดไว้เห็นมัน ยามแรงก็มาตัดไว้ ว่างานมันก็ขายไม่ได้หลายหมื่นอยู่พี่น้อง
แม่น
ขายต้นขี้เหล็กไง
ต้นทำสา
ของส่วนรวมค่ะ ของส่วนรวม ส่วนรวมก็เลยได้ เฮ็ดอยู่นี่จังว่าเสริมอ่อนซ้อนหนองเพิ่นนั่นน่ะถ้าแม่นเพิ่นพาป่าเนี่ย เฮ็ดออกแกในขึ้นมาเนาะ น้องต้องหา6 ไร่บ่แม่นได้เงินหน่อยๆที่บาทละ100ก็ได้100 บาทก็ได้เงินเท่าใด
มือหนึง
มันไก่100 บาทพวกนี้แถวละ10
บ่ต้องเห็นแถวใหญ่ซะรถ
บ่หมายถึงว่าเฮาก็เฮ็ดเป็นแปลงไง ใหญ่ตาซะแต่บ่เทื่อเพิ่นมาซื้อบัตรแล้วบ่มีหม่องลงมันเด้เนาะ
ไปครับ เอ้ยโอ้หนองงามหนองใหญ่อยู่
ไง พุ้นน่ะ โอ้ หนองใหญ่อีหลีน่ะบำ
เออ
ขนาดฉันเบิ่งแต่ละเทื่อมันยามฝนมันแล้วหกเนาะ บ่เห็นคัก มันแบบเบิ่งยามนี่ลูกพี่น้อง จักไร่วะ สิบ่แปดสิบสิบ่เนี่ย ต้นสอนนี่ หาออกจะได้ไม่ซื้อเพิ่นหมดเหรอ เพิ่นก็บ่ขายอยู่ตอนนั้น
แม่น
ยามฝนมาป่าก็มาคือเก่า กระแพงไว้ให้หยัง หาเงินเข้าชุมชนไปพัฒนา ซื้อนั่นซื้อนี่ให้ลูกบ้านเห็นก็สิโอเคอยู่ดีเนาะ เธอว่าบ่เนาะ ผู้ใหญ่บ้านก็อยากเฮ็ดอยู่เด้ แต่ว่าก็เฮ็ดผู้เดียวบ่ได้ ต้องประชุมกัน นี่บ้านปากสวยนี่เพิ่นกำลังประชุมกันนี่ สาธุขอให้เพิ่นอนุมัติเนี่ย สาวเฉิ่มสิไปอยู่
มันกล้องนี่ดิ มันกล้องนี่
บ่ บ้านปากสวยที่เฮาเพิ่นบ่ แม่เพิ่นเว้าสู่เฮาฟังเมื่อวานนี่นะบ่
เออ
เนาะ ไปอยู่เด้อ บ้านปากสวยก็บ่ไกลเนาะ ตีนโพนพิสัยนี่ติด ขี่รถบ่ได้นอนพุ้นก็ได้นะ แต่ว่าคันแม่นไปสิไปนอนพุ้นอยู่ม่วนดี
อ้าว
นี่แหละเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้สาวเฉิ่มสิพาพี่น้องเก็บอันนี้
ขี้เหล็กครับ
ขี้เหล็กค่ะ เพราะว่าสาวเฉิ่มก็สิเอาไปแกงขายนั่นแหละเด้อค่ะ ต้มไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ยามเฮาสิแกงก็ค่อยง่าย ก็แกงยามใดก็แกงแล้วค่ะ มึงดูพุ้นน่ะ งามงาม มื้อนี้มานา มาท่งมานาอีกคือเก่า เฮ็ดเวียกพี่น้อง ช่วงนี้ก็บ่ได้ค่อยได้เฮ็ดคลิปอีหยังมากมายเนาะค่ะ บ่ได้ไปสูบหนองสูบปลา คาเวียกคางาน <coughs> คาหยังก็ล่ะ งานดี งานแต่งงานหยังกะ นั่นล่ะ เบื้องหลังก็หลายหลายพี่น้อง จั่งใดก็ฝากพี่น้องเป็นกำลังใจ ฝากกดไลค์กดแชร์หน่อยเด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
บ่าวได้ สวัสดีครับ
เฉิมฮักพี่น้องเด้อค่ะ